ไปดูเรื่องของ Doraemon Run หน่อยสนามสุดท้ายแล้วคุณหน่อยแน่คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะเริ่มการวิ่งกันในตอนช่วงบ่าย เพราะว่าเป็นกิจกรรม Night Run นะครับที่สวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีตั้งแต่ช่วงเช้าครับ ก่อนที่จะเริ่มวิ่งเนี่ยเราก็จะเห็นคุณตั่วสุทธิวัฒน์สุดหล่อของเราเนี่ยนะครับ
นี่ ค่ะ
ไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันตั้งแต่เช้า แต่ว่าคนที่มาวิ่งที่สนามแห่งนี้ ก่อนที่จะวิ่งในช่วงบ่าย
อา
เราได้มีโอกาสนะครับไปเยี่ยมชมซุปเปอร์สตาร์ของโลกโซเชียลณเวลานี้ก็คือน้องเอวา
<chuckles> ไป ได้ ได้เจอไหม ได้เจอไหม?
ก็คงจะได้เจอแหละเนี่ยแต่งแต่งเนื้อแต่งตัวกันไปเต็มขนาดนี้นะครับก็
เหรอ? โอ้โฮ
ตั้งแต่ช่วงเช้านะทางทีมงานของเราก็รายงานนะครับว่ามีบรรดาผู้สมัครเนี่ยมาลงทะเบียนรับเสื้อแล้วก็รับหมายเลขนักวิ่งนะครับเพื่อที่จะมาร่วมวิ่งกับเจ้าแมวสีฟ้าก็คือ
ค่ะ อา
Doraemon กับผองเพื่อนนะในสนาม Doraemon Run สองพันยี่สิบสี่ Thailand by MCOT at เชียงใหม่เป็นสนามสุดท้ายแล้ว แล้วก็รอบนี้จะเป็นการวิ่งท้าทายความหนาวเย็นกันด้วยนะเพราะว่าเป็น night run วิ่งกันตั้งแต่ช่วงบ่ายสามโมงสี่โมงอากาศกำลังดีเลย
โอ๊ ย อากาศดี ค่ะ
ดีที่ยังมีชีวิตรอดวิ่งกันได้อยู่นะฮะเพราะว่ากำลังได้ที่เลยแดดกำลังได้ที่เลยเนี่ยนะฮะ
<laughs> อา แล้วก็ได้ไปเยี่ยมน้องเอวาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่นี่นี่เนี่ยอ่านะ
นี่ไง โอ้โฮดิฉันรอดูเลยว่าจะได้เห็นภาพนี้หรือเปล่า คือ
ใช่ใช่
น้องเอวา เสือโคร่งหน้าแบ๊วสีทองที่ตอนนี้กำลังดังใน
ใช่
Social คู่แข่งของหมูเด้งคุณน่ะ เอ
<laughs> คือที่สนามเชียงใหม่คุณผู้ชมครับก็เขามีแคมเปญสุดพิเศษสำหรับคนที่มาวิ่งกับ
อ
Doraemon Run ด้วยเนี่ยนะครับก็คือจะมีส่วนลดนะครับ ให้กับคนที่มาเที่ยวที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมทั้งผู้ติดตามเนี่ยสามคนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ เพื่อที่จะได้ไปเยี่ยมชมความน่ารักของบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ในเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีโดยเฉพาะนี่ครับ
ค่ะ <giggles> เอวา
น้องเอวาเออเอวาเสือโคร่งห้น้าแบ๊วนะเป็นดาวรุ่งดวงใหม่นะตอนนี้คนไทยเนี่ยโอ้โหรอชมรอติดตามกันเยอะมากแล้วก็เราจะได้เห็นคุณตั่วสุทธิวัฒน์แล้วก็มีพี่ฝนนันทกาด้วยนะจากนายเอนเตอร์เทนเนี่ยก็ไปรับหน้าที่เป็นพิธีกรแต่ระหว่างที่รอเริ่มกิจกรรมก็เนี่ยไปเยี่ยมชมความน่ารักของน้องเอวาด้วยเนี่ยนะครับก็วันนี้กิจกรรมจะเริ่มตอนบ่ายสามโมงนะครับก็จะมีประเภท
โอ ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ อ๋อ ค่ะ
fun run สี่กิโลเมตรแล้วก็มินิมาราธอนสิบกิโลเมตรนะครับท่ามกลางบรรยากาศความสวยงามของสวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับ
อืม ค่ะ นี่นะคะ
อิจฉาจังเลย
เออ